รัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือไม่เกิน 3,000 บาทนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ให้สิทธิ์ในส่วนของมูลค่าคูปอง 500 บาทต่อสิทธิ์ด้วยค่ะ เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไปจำนวน 500,000 สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ล่าสุดค่ะสำหรับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งคุณสมบัติของนักท่องเที่ยวที่จะวางแผนในการเดินทางจะต้องมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนลงทะเบียนผ่านไทย ID Application เพื่อที่จะยืนยันตัวตนในการรับสิทธิ์โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ที่เว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com นะคะ ซึ่งจะให้สิทธิ์ในการเดินทางจริงตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ถึง 31 ตุลาคม 2568 โดยจะต้องชำระค่าที่พักอย่างน้อย 3 วันล่วงหน้าก่อนวันที่เดินทางจริงนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของรูปแบบในการสนับสนุนครั้งนี้นะคะ แบ่งออกเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ 50% ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืน วันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิกไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืน แต่ว่ารัฐบาลช่วยอยู่ที่ 40% และจะมีคูปองดิจิทัลสามารถใช้จ่ายในส่วนของร้านประกอบการร้านค้าต่างๆ ในการเข้าร่วมโครงการอีกนะคะ มูลค่าคูปอง 500 บาทต่อสิทธิ์ค่ะ ลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศเที่ยวไทยคนละครึ่ง .com 1 กรกฎาคม 2568 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ